สวัสดีครับมื้อนี้นะครับมาพบพ้อกับเสี่ยมลฟาร์มนะครับ จะพามาเบิ่งวิธีการผสมเทียมนะครับ ผสมหลอดนะครับ ซึ่งแม่นี่นะครับ ตัวกำลังที่จะผสมนี่ก็เป็นลูกตัวที่3นะครับ ตัวที่3ลูกสาวเพิ่นได้ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ก็มีอาการกับสัดนะครับมื้อนี้ก็เอิ้นหมอมานะครับทำการเตรียมปืนนะครับ อันนี้คือปืน ชุดอุปกรณ์ผสมเทียมนะครับ เตรียมปืนนะครับเฮาก็ทำการ พานงัวเฮานะครับ จับพานนะครับ ตัวนี่มันบ่ค่อยแคะนะครับ เป็นงัวค่อนข้างเชื่องนะครับ แม่นี่ก็เลย เฮ็ดได้ง่ายนะครับ ใส่เสือกพานเอานะครับ พอให้เพิ่นบ่ให้เพิ่น ดิ้นแรงนะครับ ให้หมอเพิ่นได้เฮ็ดงานสะดวกสะดวกนะครับ นี่มาเบิ่งวิธีการนะครับ ขั้นแรกนะครับ ต้องล้วงเอา ขี้ออกให้เบิดนะครับ เพื่อว่า เพิ่นสิได้ล้วงมือเข้าไป ล้วงมือเข้าไปเฮ็ดหยังบางคนสงสัยนะครับ เพื่อเข้าไปกำคอมดลูกนะครับ เพื่อสิให้ หลอดหรือว่าปืนยิงน้ำเชื้อนะครับ เพิ่นแล่นเข้าไปใน ลึกๆถึงมดลูกนะครับ ถึงหม้องที่เราจะไป เพิ่นจะทำการปล่อยน้ำเชื้อใส่รังไข่นะครับ สังเกตเบิ่งแขนหมอนี่แขนซ้ายนี่จะกำคอมดลูกนะครับ กำคอมดลูกไว้นะครับ มือขวาก็เพิ่นก็จะ พาปืนแล่นเข้า ให้มันผ่านจุดเซอร์วิสนะครับ แล้วก็ทำการปล่อยน้ำเชื้อนะครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยนะครับ ในการผสมเทียมนะครับใช้เวลาบ่นานนะครับ ขอแค่เราเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ จับงัวไว้พอหมอมาก็ทำการผสมเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสาระดีๆมาสู่พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ อย่าลืมติดตามช่องอีสานแซ่บเวอร์นะครับผม by เสี่ยมลฟาร์มนะครับ ก็มีสาระดีๆจะเอามาฝากตอนพี่น้องอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ